ใครไม่เกิดแต่โย โย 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 ใครไม่เกิดแต่โยเกิดนะคะ สวัสดีค่ะโยเกิร์ต บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ เย้ เหมือนตอนเดบิวต์แรกๆจะเสียงแบบสวัสดีค่ะโยเกิร์ต บี เอ็น เค สี่สิบแปด จะเสียงแบบน่ารักตอนนี้แบบสวัสดีค่ะใครไม่เกิดโยเกิร์ตเออใครไม่เกิดโยเออเออเออไป สวัสดีค่ะ เย้ อย่าแซวนะเขินจัง นี่ไงมีคนขอ twintail ก็ twintail ให้ นี่เรียกว่า twintail หรือเปล่าไม่รู้ มาที่สามชาติมีด้วยเหรอ สามชาติ มันจะเปิดได้ไหมอ่ะ มันจะแบบ ใช่ไหม อันนี้เหรอ โอเค เราจะเปิดอันนี้ มาค่ะ ทุกคนอยากดูอยากฟัง ทุกคนรันทุกคนอาจอาจเห็นหนูขำทางไลฟ์เพราะว่า หนูขำหน้าตัวเอง นั่นแหละ ต่อไปต่อค่ะ ไปค่ะ ไปไปไป เหนื่อย ไปไปไป หนูจะไม่สามารถฟังเพลงมะลิแบบเดิมได้ทุกคน ไปค่ะ อ่านนะดีเจโยดาค่ะ จัดมาค่ะ ไม่มีไฟอ่ะโอ้มีไฟ อ้าวไม่เห็น ไปไปไป ทุกคน ขอร้อง ไม่จะไม่กดมาดูไลฟ์อันนี้ของตัวเองอะเขินอะ โอเค สติจงกลับมา ยาชูกำลังต้องเข้าแล้ว ไม่ต้องกินค่ะ ไม่ต้องพึ่ง วันนี้คือจัด วางสติแล้วเต้นให้สุด ไปไปไปเออ ที่จริงเป็นคนเรียบร้อย โอเค โยเกิร์ตจะมาเรียบร้อย สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้เป็นตำนานไม่ ไลฟ์นี้เรียบร้อย เมื่อกี้ตัดทิ้งค่ะ เหนื่อย นี่ก็ไม่เป็นตัวเอง ห้ามไปไหน โยเกิร์ตคนสติกลับมาขอกินน้ำได้ไหมเจ็บคอ ใครเรียบร้อยสุดในรุ่นสามหนูเอง ดูจาก สภาพในตอนนี้ เห็นไหมเรียบร้อย สวัสดีค่ะโยเกิร์ตเองนะคะสำหรับพี่คนนั้นที่ถามว่าใครเรียบร้อยก็หนูเองนี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ เออ พอหนูจะเสกนิ้ว ทุกคนนิ้วหนูหายอ๋อ หันด้านแล้วทำไมอ่ะเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันผ่านไป ไลฟ์นี้ไม่ค่อยมีสติเลยอะรู้สึกว่าสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวหรือปกติก็ไม่ค่อยมี นี่สิ โอ๊ยมีกิฟต์ตุ๊กแก คิดถึงกิฟต์ตุ๊กแกหนูไหมน้องชื่อ โดโดละกันเอ้ยไม่เอาชื่ออะไรดีอะ ชื่อบุญมะพร้าวอ่ะทุกคนทำไมน้องถึงชื่อบุญมะพร้าวได้อะ น้องน่ากินเนาะ ชื่ออะไรดีโกโก้เหรอโกโก้ ชื่อตุกตุกอ้าวตุกตุกน่ารักตุกตุกเหมือนในหนังเรื่องนึงเลยอะชื่อตุกตุกน้องชื่อตุกตุกอ่าน่ารักจังเลยติดเลย ติดตรงไหนดีอะ เหมือนเห็นอนาคตเด็กที่จะแสบที่สุดแล้ว สวัสดีค่ะโยเกิร์ตเองค่ะเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักค่ะ เสียงเสียงสูงมาก นั่นแหละเมื่อกี้โคบนะไม่ใช่หนู สนุกจังเลยเย้ ขำทุกไลฟ์ไม่จริงไลฟ์อื่นหนูพูดน้อยเรียบร้อยน่ารักสเปคไหมคะ เขินจัง ไปแล้วนะฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์ค่ะ บ๊ายบาย